สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็ มาดูร้านขนมขายส่งนะครับ นี่ก็อยู่ที่ร้านเดิมนะครับ ที่เราเคยมานะครับเดี๋ยวดูขนมที่หน้าร้านกันนะครับ วันนี้พาเด็กๆมาด้วย เต็มเลยนะครับ นี่ขนมนะครับ เยอะนะ เป็นขนมกรอบๆนะครับ เป็น เป็นแพ็คถุงนะ ถุงละห้าบาท ห่อใหญ่ ดูดูในร้านนะครับ เต็มนะครับ ร้านประมาณสามคูหา เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ขนมอะไรแล้วบ้าง โอ้โห
อัญญาสีฟ้าแล้วหนูกินหรือเปล่านะ
สีฟ้าไง
ที่ถืออยู่อ่ะ
แม่ พ่อมาเร็วๆ เหมือนแต่
ผงซักฟอกก็มีนะครับ
พ่อใส่ตะกร้าได้ไหมอ่ะ
แบบน้ำน้ำยาปรับผ้านุ่มก็มี
พ่อมีตะกร้าไหม
ไม่ต้องมี ไม่ต้องใส่ตะกร้า เดี๋ยวเอาไปวางไว้
โอเค นี่
โอ้ ของก็
ขนมโบราณด้วยอ่ะ
ฮะ
ขนมตรงนั้นอ่ะ
ขนมโบราณเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันใช่ แต่ว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้ อันนี้มันคืออะไร อันเนี้ย
อันไหน เอ้ขนมเรียกว่าขนมอะไรวะเนี่ย มันเหนียวเหนียวอ่ะ ห่อละห้าบาท จำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันมีลูกโป่งด้วย
อันนี้บ๊วยเค็ม
อุ้ย ลูกโป่งลูกโป่ง
โอ้ ของเล่นลูกโป่งก็มี
อุ้ยตรงนั้นมีของเล่น ของเล่นเต็มเลย
ไฟฉาย
ให้น้อง
อันนี้เป็นแบบอะไรเป็นปี๊บ เมื่อก่อนก็ปี๊บเนาะ อันนี้เป็นโถเป็นโหลเหรอ เป็นโหลพลาสติกก็มี
มีรถด้วย นี่รถ
เอาเป้าเอาเป้ายี่ห้าบาทเอง
ขายปีกเหรอ
ใช่ครับ
เอาเอาปีกก็ขาย
ปีกก็ซื้อ
นี่แม่มีสติกเกอร์ด้วย
นึกว่าขายส่งอย่างเดียว
ปีกก็ขาย
หนูอยากได้อันนี้
เอาลูกโป่งเป้าลูกโป่งห้าบาทเอง
มีลูกโป่งด้วย
เนี่ยใช่ลูกโป่งก็สวย
เล็กไปไหนนี่เร็ว
พ่อหนูขอแนะนำได้ไหม
อะไรอ่ะ
น่ะ
เนี่ย
อ่ะฮะ
เขาจะขายขายปีกไหมเนี่ย
ใช้เป็นแผลเลย
อันนี้นี่ขายเป็นแผงเขาไม่ขายปีก
นี่ไงมีอันเล็ก แผ่นไปไหนเดี๋ยวพี่ดูหน่อย อ๋อนี่ไง
อ๋อมีเป็นแบบนี้
ใช่อันละห้าบาท
เอาไหม
เอาเอาสีชมพู
อันแต่มันอันเล็กนะ
สีชมพูป่ะ
อันเล็กนะ
เอาวันนี้ก็เดี๋ยวพี่คิดตังค์ก่อนนะ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อย่าตามน้องไปสิ ไปดูเลยเดี๋ยวมันวิ่งไปข้างล่าง ไปดูฝั่งนี้ก็ยังเป็นโซนปลากระป๋องลง กระป๋องเหมือนเดิมตรงนี้ เฮลูบอย น้ำปลา พวกไข่แก้ว แก้วพลาสติกก็มีนะถ้วยพลาสติก เปิดร้านขายน้ำได้สบายเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นนมเหมือนเดิม ผมพาไปดูนม โอวัลตินไมโล ฝั่งนี้นมเปรี้ยว วิตามิล อันนี้ข้าวสารมั้งเนี่ย
เอาเอาอีกไหมพี่แกะให้เอาอีกไหม
เอา
เอาสีไหนว่ามา
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
พ่อน้องแย่งหนูเล่นแล้วอ่ะ
เอาวันนี้ก่อนวันนี้ก่อน
มีถุงถุงเย็นไหมที่ว่า
ถุงยังไม่ได้ขาย
สับเลยสับเลยนี่จะเอาหรือเปล่า
ไปดู ไหนได้อะไรบ้างเอาถุง
หาได้งาโตะไม่เจอ
นะฮะโน้ฮะเนาะ แดงๆนั่นนะอะไรนะ
นี่ไง
เทสโก้นี่เทสโก้อร่อย
โต้ หาอะไรงาโตะไม่เจอ
กินดี
ก็เลยได้ฮานามิมาอ่ะไปปะ
ไอเนี่ย มะเขือเทศอ่ะ
เอาอะไรครับ น้องจะซื้อรถเลย น้องจะซื้อรถไหม
ไปขึ้นไป
อ่ะป้าไปแล้วมันจะตั้ง
จ่ายตังค์แล้วก็
น้องจะเอารถ
อันนี้ก็เป็นขนม
น้องจะเอารถจ้ะแม่
อ๋อสิบบาทมั้ง นี่กับแก้ม
น้อง น้องจะเอารถมาดูนี่ แม่มาดูสวนน้องจะเอารถ
นี่ ใครจะเปิดร้านขายของชำนะครับ
เอาอะไร
ของดื่มเลยก็มี มีชาเขียวปะ
ชาเขียว
ไม่ก็นี่ก็ได้อะไรฝาเหลืองๆนะข้างล่าง
สิบบาท
เออ โอ้ เครื่องดื่ม น้ำเขียวน้ำแดงก็มี โอเค เราก็ได้
อันนี้คนละสิบบาท
ขนมกันแล้ว
สิบบาท นี่ลูกหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห กี่คนเนี่ย
ขอ
อ่าอันนี้ยี่สิบบาท
อย่า
ครับ
ทำที่
เป็นสามสิบ ขนมหนึ่ง
สอบสอบ
สามโหล
อย่าเดี๋ยว จะดัน
สี่โหลห้าโหลหกโหล หกโหลสามร้อย
อ๋อ
สามร้อยสามสิบบาทค่ะ
โลละห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่ากันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ของเล่นของเล่น
สามร้อยสามสิบค่ะยายใส่ถุงให้นะ
ของเล่น
ได้ของพ่อด้วย
อะไรมังกรกลม
โอเคได้มาแล้ว นี่นะครับขนมในร้าน เป็นปี๊บก็มี นี่อันนี้เป็นปี๊บ
มีใครขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่ออย่าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณแล้วก็กอดถามว่าเหนื่อยไหมถามที่ได้ก็เงินซื้อของให้เลย
โอเค
อุ้มแล้วอบอุ่น
ได้มาแล้วอัญญาหิ้วหิ้วอันนั้นไป ตอนนี้เราก็ได้ขนมกันมาแล้วนะครับ นี่ ก็โลละ โลละห้าสิบบาท ราคาเท่ากันหมดเลย ก็ใครที่จะมาร้านนะ ก็ถ้ามาจากฝั่งนี้ครับมาจากสพอสำโรงใต้นะครับเนี่ย วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เห็นผ้าใบสีเขียวๆนี่นะครับตรงนี้เลย หรือใครถ้า วิ่งมาจากท่าน้ำพระประแดงนะครับนี่ ก็สังเกต เอ่อโรงงาน ยางมิชลินนะครับ นี่ นี่นะครับโรงงานยาง มิชลินนะครับหรือบริษัทยางสยามนะครับ ก็ขี่มาก็ เลยเจอยูเทิร์นครับเตรียมยูเทิร์นเลยก็ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือโอเคหากชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ